สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เกิดปัญหาขึ้นอีกแล้วนะคะ สำหรับหมากผู้หมากเมีย ที่ครูหนูเพียรปลูกไว้ กำลังชื่นชมความงามนะคะ แต่ปรากฏว่า นี่ค่ะ ใบเพิ่นถูกทำลายนะคะ
สังเกตได้ว่า ใบที่ถูกทำลายเนี่ยสิแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะคะ ถูกทำลายสองแบบที่แตกต่างกันออกไปค่ะ แบบที่หนึ่งก็คือ
เป็นหูจองปองแจงแปงแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เกิดความเสียหาย มันเกิดจากอิหยังล่ะคะเนี่ย สังเกตมาอยู่ได้ละสองมือละค่ะ สังเกตมาสองมือแล้วนะคะท่านผู้ชมมาเบิ่งว่ามีอิหยังมาทำลายเพิ่น นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ตั๊กแตนตัวสีเขียวตัวน้อยๆนะคะ จับอยู่นี่ค่ะ คาดว่าจะเป็นฝีมือของตั๊กแตนเหล่านี้นะคะ สังเกตมาแล้วสองมือนะคะ หมู่บ้านนี่ก็เห็นอยู่สามตัว เก็บใส่กระป๋องไว้นะคะ นี่เป็นตัวที่สี่ละค่ะท่านผู้ชม ตัวน้อยๆสีเขียวนี่ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถูกทำลายนะคะ ปรากฏว่ามื้อนี้มาเห็นตัวนี้ค่ะนี่ค่ะ
นี่ค่ะ ตั๊กแตนตัวน้อยๆสีน้ำตาล
เห็นชัดๆเลย
นี่ค่ะ ตัวน้อยๆสีเขียวคือกันเลย
ส่วนยอดนะคะ ที่ชำไว้กระโดนคือกันค่ะท่านผู้ชม นะคะครูหนูเพียรก็ใช้วิธีตัดออกก่อนสิปลูกนะคะ นี่ค่ะ ใบใดที่บ่งาม ถ้าเอาออกเมดไปมันก็สิเมดน่ะนะ เพราะว่ามัน โดนทำลายหลายใบนะคะ ก็เลยใช้วิธี ตัดใบแบบนี้นะคะ ตัดออกในส่วนที่มีปัญหา และใบใด ใบใดที่ โดนทำลายหลายๆก็เอาออกเมดใบนะคะ ที่เฮาชำไว้งามๆมันก็เลยเป็น กุดๆแบบนี้นะคะ ก่อนสินำไปปลูกก็ต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยซะก่อน
ส่วนแบบที่สองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะ ใบ ถูกแทะนะคะ แทะเฉพาะผิวของใบนะคะท่านผู้ชม ถูกแทะผิวใบ นี่ค่ะ นะคะ เป็นบริเวณกว้างเลยค่ะ แต่ละใบก็เกิดความเสียหายนะคะ มีทั้งบริเวณที่ทะลุก็มี เสียหายเลยค่ะท่านผู้ชม นี่บางใบเสียหายหมดใบเลยค่ะ
ต้นนี้นี่เป็นต้นที่เตี้ยๆนะคะ
ตั้งอยู่ติดดินหลายกว่าต้นอื่นๆนะคะ สังเกตเลย แล้วก็ใบก็จะถูกทำลาย แปลกๆออกไปจากต้นอื่นนะคะ จะบ่เป็นรูนะคะ แต่ว่าจะเป็นคือจั่งมีหยังมาล่ามมาเลียนะคะ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นทากบ่ ทากมาไต่มาเลียกินนะตอนกลางคืนนะคะ นี่ค่ะ ตั้งข้อสังเกตไว้ เดี๋ยวจะหาเบิ่งโตทากว่ามันจะมีโตบ่นะคะ อันนี้เป็นกลางเว็นเนาะ อาจจะบ่ออกมาแสดงโตก็ได้นะคะ
หอยทาก เนี่ย อยู่ข้างๆมากินกลางคืนบ่น้อ มันน่าจะมีสารหยังจักอย่างหนึ่งที่เขาเลียเลียไปแล้วมันก็ย่อยสลายใบอะนะ เนี่ยเห็นตัวนี้ สงสัยอยู่เด้อเนี่ย
เฮาก็สิเฮ็ดจั่งใดถ้าเกิดปัญหาแบบนี้นะคะ ถ้าจะเอาสารเคมีมาใส่ก็ดูบ่คุ้มค่านะคะ หรือว่าจะลงทุน อ่า หาสมุนไพรมาฉีดมาพ่นมันก็ดูเหมือนว่าจะบ่คุ้มค่าคือกัน เพราะฉะนั้นเฮาก็แค่เก็บเพิ่นเอาไปทำลายก็น่าจะพอแล้วนะคะ สำหรับการแก้ไขปัญหาตัวนี้ แต่ว่าเฮาก็ต้องหมั่นตรวจตาเบิ่งเรื่อยๆนะคะ ใส่ปุ๋ยใส่ดินแล้วก็อย่าลืมใส่ใจนะคะ ก็คือตรวจเบิ่งเรื่อยๆนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็จะค่อยๆหมดไปนะคะ เบิ่งแล้วก็บ่น่าจะยากเกินที่จะแก้ไขค่ะท่านผู้ชม
นี่นะคะ จับใส่กระป๋องไว้ ตั๊กแตน ตั๊กแตนสีเขียวตัวเล็กๆนะคะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นชื่อหยังเนาะ ก็เลยว่าเออเอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันนะ เพื่อว่าจะได้มีประโยชน์ จะได้ฮู้เนาะว่าเออใบหมากผู้หมากเมียเฮานี่มันเป็นหยังคือเป็นฮู้ๆเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เลยตัวการเลยค่ะ สังเกตอยู่เรื่อยๆแล้วก็จับออกค่ะ
สำหรับการกำจัดหอยทาก ถ้าเราใส่ปูนขาวหรือว่าขี้เถ้าก็จะได้ผลดีค่ะ แต่ว่าจะกระทบกระเทือนต่อไส้เดือนในดินนะคะ การเก็บออกแล้วเอาไปถิ่มในที่รกร้างว่างเปล่าก็ได้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่อยากฆ่าชีวิตเขา วิธีนี้จะเหมาะสมที่สุด ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปปรับใช้เบิ่งนะคะ เอาไปแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในฮั้วในสวนของเฮานะคะ ถ้าเฮาปลูกพืชมันกำลังงามๆอยู่นี่นะคะ แล้วมันเกิดมีปัญหาขึ้นมานี่ เฮาก็จะเริ่มบ่มีความสุขแล้วนะคะ ถ้าประสบการณ์ของครูหนูเพียรที่เล่าให้ท่านผู้ชมฟังมานี่นี่ มันจะเกิดประโยชน์ต่อสวนของท่านผู้ชมนำกะ ครูหนูเพียรก็ดีใจนะคะ ค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ครูหนูเพียรนำแน่เด้อ แล้วก็ขอบคุณผู้ที่ติดตามแล้วนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ